สวัสดีครับ ผมผู้กองก้อง และนี่คือรายการไขคดีดัง เรื่องราวที่เราจะเล่าต่อไปนี้ คือคดีฆาตกรรมที่โหดเหี้ยมที่สุดคดีหนึ่งในประวัติศาสตร์อาชญากรรมไทย เช้าตรู่ของวันที่ 11 กรกฎาคม พ.ศ. 2560 ทุกคดีฆาตกรรมใหญ่ๆ มักจะเริ่มต้นด้วยเสียงโทรศัพท์ที่เรียบง่าย แต่เนื้อหาของมันสามารถทำให้ท้องไส้ปั่นป่วนได้ เช้าวันนั้น ศูนย์วิทยุของสภ.อ่าวลึกจังหวัดกระบี่ ก็ได้รับแจ้งเหตุแบบนั้น เสียงจากวิทยุตำรวจ แจ้งทุกหน่วยในพื้นที่ มีเหตุ 191 พบผู้เสียชีวิตหลายรายในบ้าน ที่หมู่ 1 ตำบลบ้านกลาง ขอย้ำ ผู้เสียชีวิตหลายราย เมื่อทีมสืบสวนชุดแรกไปถึงที่เกิดเหตุ ภาพที่เห็นก็เกินกว่าที่ตำรวจที่แข็งแกร่งที่สุดจะรับไหว มันไม่ใช่แค่การฆาตกรรม แต่มันคือการสังหารหมู่ บ้านทั้งหลังชุ่มโชกด้วยเลือด ภายในบ้านเราพบร่างของผู้เสียชีวิต 8 ราย คือผู้ใหญ่บ้านวรยุทธ สังหลัง ภรรยา ลูกสาว และญาติญาติ ที่น่าสลดใจที่สุดคือ มีเด็กรวมอยู่ด้วยถึง 3 คน สภาพที่เกิดเหตุบอกเล่าเรื่องราวที่น่ากลัว เหยื่อส่วนใหญ่ถูกยิงที่ศีรษะในระยะใกล้ เป็นลักษณะของการประหารชีวิต แต่ที่แปลกที่สุดคือ บ้านของผู้ใหญ่บ้านมีกล้องวงจรปิด แต่เมื่อเราตรวจสอบก็พบว่าฮาร์ดดิสก์ที่ใช้บันทึกข้อมูลได้หายไป คนร้ายรู้ว่ามีกล้อง และจงใจทำลายหลักฐานชิ้นสำคัญที่สุดที่จะชี้ตัวพวกมันได้ เรากำลังเผชิญหน้ากับฆาตกรที่ไม่ใช่แค่มืออาชีพ แต่ยังโหดเหี้ยมและเลือดเย็นอย่างถึงที่สุด และเขาก็ได้ทำลายหลักฐานที่ดีที่สุดของเราไปแล้ว
ไม่กี่ชั่วโมงหลังจากพบศพ วันที่ 11 กรกฎาคม พ.ศ. 2560 ข่าวการสังหารหมู่ 8 ศพที่กระบี่ ได้สร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นี่ไม่ใช่คดีฆาตกรรมธรรมดา แต่มันคือการท้าทายกฎหมายบ้านเมืองอย่างอุกอาจที่สุด พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดา ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในขณะนั้น ได้ตัดสินใจลงพื้นที่เกิดเหตุด้วยตัวเองทันที การที่ผู้นำสูงสุดขององค์กรลงมาคุมคดีเอง เป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่า คดีนี้ต้องถูกปิดให้เร็วที่สุด ที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกระบี่ ได้มีการจัดตั้งทีมสืบสวนพิเศษขึ้นมาทันที เป็นการสนธิกำลังของสุดยอดฝีมือ ทั้งตำรวจสืบสวนจากกองปราบปราม ตำรวจภูธรภาค 8 และตำรวจท้องที่สภ.อ่าวลึก บรรยากาศในห้องประชุมแรกนั้น เต็มไปด้วยความเงียบและความกดดัน บนไวท์บอร์ดไม่มีภาพใบหน้าของคนร้าย มีเพียงรายชื่อของผู้เสียชีวิตทั้ง 8 คน และคำถามตัวใหญ่ ๆ ว่า ใครและทำไม เราเริ่มต้นจากศูนย์ คนร้ายทำลายหลักฐานที่ดีที่สุดอย่างกล้องวงจรปิดไปแล้ว ดังนั้นเราจึงต้องไปใช้วิธีการสืบสวนแบบดั้งเดิม ทีมหนึ่งถูกส่งไปสอบปากคำญาติและเพื่อนบ้านทุกคน เพื่อหาปมความขัดแย้งที่อาจจะเป็นชนวนเหตุ อีกทีมหนึ่งเริ่มไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางต่างๆ ที่มุ่งหน้ามายังบ้านที่เกิดเหตุ แม้จะมีความหวังริบหรี่ แต่ก็ต้องทำ และอีกทีมทำงานร่วมกับแพทย์นิติเวชเพื่อวิเคราะห์วิถีกระสุน และหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่หลงเหลืออยู่ในที่เกิดเหตุ ปฏิบัติการพลิกแผ่นดินล่าได้เริ่มต้นขึ้นแล้วอย่างเป็นทางการ ทีมสืบสวนนับร้อยชีวิต ถูกส่งลงไปในทุกพื้นที่ เพื่อตามหาเงาของฆาตกร ที่ไม่มีใครเคยเห็นหน้า
ท่ามกลางโศกนาฏกรรมฆ่ายกครัว 8 ศพ กลับมีผู้รอดชีวิตราวปาฏิหาริย์หนึ่งในนั้นคือหญิงสาวคนหนึ่งที่อยู่ในบ้าน เธอได้รับบาดเจ็บ แต่แกล้งเสียชีวิต และนอนนิ่งอยู่ท่ามกลางกองเลือด จนกระทั่งกลุ่มคนร้ายจากไป เธอคือพยานเพียงคนเดียวของเรา วันที่ 12 กรกฎาคม พศ 2560 หลังจากที่เธอพ้นขีดอันตราย และสภาพจิตใจเริ่มคงที่ ทีมสืบสวนได้เข้าสอบปากคำเธออย่างระมัดระวังที่สุด สิ่งที่เธอเล่าได้เปิดโปงความโหดเหี้ยมทั้งหมดในคืนนั้น เธอเล่าว่า กลุ่มคนร้ายแต่งกายคล้ายทหาร บุกเข้ามาในบ้านและจับทุกคนเป็นตัวประกัน พวกเขารอคอยการกลับมาของผู้ใหญ่บ้านวรยุทธ และเมื่อเขามาถึง การต่อรองบางอย่างก็เกิดขึ้น ก่อนจะจบลงด้วยเสียงปืน และที่สำคัญที่สุด เธอจำหัวหน้าของกลุ่มคนร้ายได้ เธอให้การว่าหัวหน้าของกลุ่มคนร้าย คือชายที่ชื่อ Bang Fat หรือนายสุริฟัต บ้านนบวงศ์กุล ชื่อนี้คือจิ๊กซอว์ชิ้นแรกที่สำคัญที่สุด เมื่อเราได้ชื่อ ทีมสืบสวนก็ทำงานอย่างรวดเร็ว เราตรวจสอบประวัติของ Bang Fat และก็พบปมขัดแย้งเรื่องที่ดินที่มีการฟ้องร้อง และข่มขู่กันมานานนับปี ตอนนี้การสืบสวนที่เคยมืดแปดด้าน ได้มีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้ว ภารกิจต่อไปคือการขุดคุ้ยหาความจริงเบื้องหลังปมขัดแย้ง และหาว่าทำไมมันถึงต้องจบลงด้วยการล้างครัว
หลังจากที่เราได้ชื่อ Bang Fat จากพยาน ทีมสืบสวนก็เริ่มขุดคุ้ยความสัมพันธ์ระหว่างเขากับผู้ใหญ่บ้านวรยุทธ์ และเราก็ได้พบกับเรื่องราวของความขัดแย้งทางผลประโยชน์ ที่บานปลายกลายเป็นความแค้นส่วนตัวที่รอวันชำระ ย้อนกลับไปหลายปีก่อนเกิดเหตุ เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นจากโฉนดที่ดินแปลงหนึ่ง ผู้ใหญ่บ้านวรยุทธ์ได้นำโฉนดที่ดินซึ่งเป็นมรดกของพ่อตา ไปทำสัญญาขายฝากไว้กับ Bang Fat เพื่อนำเงินมาใช้หมุนเวียนในธุรกิจ ตามสัญญา หากผู้ใหญ่บ้านนำเงินมาไถ่ถอนคืนภายในกำหนด Bang Fat ก็จะต้องคืนโฉนดที่ดินให้ แต่ปัญหาก็เกิดขึ้น เมื่อผู้ใหญ่บ้านได้แอบนำสำเนาโฉนดที่ดินผืนเดียวกันนั้น ไปยื่นกู้เงินกับธนาคารอีกทอดหนึ่ง ซึ่งเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย และสร้างความไม่พอใจให้กับ Bang Fat อย่างมาก เมื่อถึงกำหนดไถ่ถอน ผู้ใหญ่บ้านได้รวบรวมเงินเพื่อจะไปขอไถ่ถอนโฉนดคืน แต่ Bang Fat ซึ่งอาจจะเสียความรู้สึกที่ถูกหักหลัง หรืออาจจะต้องการยึดที่ดินผืนนั้นไว้เอง ก็ได้ปฏิเสธที่จะคืนโฉนดให้ ความขัดแย้งจึงเริ่มต้นขึ้น มีการฟ้องร้อง การเจรจา และการข่มขู่เกิดขึ้นหลายครั้ง ความสัมพันธ์ของทั้งคู่แตกหักลงโดยสิ้นเชิง และจุดแตกหักที่รุนแรงที่สุดก็คือ มีข้อมูลว่า Bang Fat เคยถูกลอบยิงมาก่อน ซึ่งเขาเชื่อมั่นว่าเป็นฝีมือของผู้ใหญ่บ้านวรยุทธ์ จากความขัดแย้งเรื่องเงิน ได้กลายเป็นความแค้นที่ต้องชำระด้วยชีวิต Bang Fat ในใจของเขาตอนนั้น คงไม่ได้คิดถึงแค่เรื่องที่ดินอีกต่อไป แต่เขาต้องการจะปิดบัญชีความแค้นทั้งหมดกับผู้ใหญ่บ้านวรยุทธ์และทุกคนในครอบครัว และนั่นคือจุดเริ่มต้นที่นำไปสู่การวางแผนสังหารหมู่ที่โหดเหี้ยมที่สุด วันที่ 13 ถึง 14 กรกฎาคม พศ 2560 ทีมสืบสวนของเราทำงานแข่งกับเวลา เราเริ่มต้นจากการขุดคุ้ยข้อมูลทุกอย่างที่เกี่ยวกับตัว Bang Fat ทั้งประวัติอาชญากรรม เครือข่ายเพื่อนฝูง และธุรกิจที่เขาทำ เราส่งสายสืบลงไปในทุกพื้นที่ที่คาดว่าเขาจะไปกบดาน และกดดันคนใกล้ชิดของเขาทุกคน เพื่อบีบให้เขาปรากฏตัวออกมา แต่การทำงานกับคนร้ายระดับนี้ เราต้องใช้เทคโนโลยีเข้าช่วย ทีมตำรวจไซเบอร์ได้แกะรอยการใช้โทรศัพท์มือถือของ Bang Fat และเครือข่าย แม้พวกเขาจะพยายามทิ้งซิมการ์ดเก่า แต่ก็ยังต้องมีการติดต่อสื่อสารเพื่อหลบหนี และนั่นคือช่องโหว่ที่เราเฝ้ารอ จากการแกะรอย เราพบว่า Bang Fat และพวกได้หลบหนีออกจากจังหวัดกระบี่ และเดินทางไปยังจังหวัดพังงา จากนั้นต่อไปยังจังหวัดระนอง พวกเขากำลังพยายามจะหนีออกนอกประเทศ ข้อมูลนี้ทำให้เราสามารถระบุตัวตนของผู้ร่วมขบวนการได้เกือบทั้งหมด จากการตรวจสอบรายชื่อเจ้าของเบอร์โทรศัพท์ ที่ติดต่อกับ Bang Fat อย่างต่อเนื่อง ตอนนี้เราไม่ได้ตามล่าแค่คนคนเดียวอีกต่อไป แต่เรากำลังไล่ล่าคนร้ายทั้งทีม วงล้อมของตำรวจกำลังตีแคบเข้ามาทุกขณะ หลังจากที่ทีมสืบสวนระบุตัวตนของ Bang Fat และเครือข่ายได้ ปฏิบัติการไล่ล่าก็เข้มข้นขึ้น และเราก็ได้พบกับเบาะแสสำคัญอีกชิ้นหนึ่ง นั่นคือรถยนต์โตโยต้ายาริสของผู้ใหญ่บ้านวรยุทธ์ที่คนร้ายได้ขโมยไปหลังก่อเหตุ รถคันดังกล่าวถูกนำไปจอดทิ้งไว้ในพื้นที่จังหวัดพังงา ซึ่งเป็นจังหวัดเพื่อนบ้าน วันที่ 15 กรกฎาคม พ.ศ. 2560 ทีมพิสูจน์หลักฐานของเราได้เข้าตรวจสอบรถยนต์คันนั้นอย่างละเอียด แม้คนร้ายจะพยายามทำความสะอาด แต่เราก็ยังพบรอยนิ้วมือแฝง และหลักฐานทางชีวภาพอื่น ๆ ที่จะสามารถใช้มัดตัวกลุ่มคนร้ายได้ แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือการได้รถคืนมาทำให้เรามีจุดเริ่มต้นในการแกะรอยเส้นทางการหลบหนีของคนร้ายจากกล้องวงจรปิด ทีมสืบสวนของเราทำงานกันอย่างหนัก ไล่ดูกล้องวงจรปิดทุกตัว ตลอดเส้นทางจากจังหวัดกระบี่ ไปยังจังหวัดพังงา จนกระทั่งเราสามารถสร้างแผนที่การเดินทางของคนร้ายขึ้นมาได้ เราเห็นภาพรถยาริสคันนี้ ขับออกจากพื้นที่เกิดเหตุ แวะจอดที่ไหนบ้าง และใครคือคนที่อยู่ในรถ ภาพจากกล้องวงจรปิดตามร้านสะดวกซื้อและปั๊มน้ำมัน ได้ยืนยันใบหน้าของผู้ร่วมขบวนการทั้งหมด ตรงกับข้อมูลที่เราได้จากการแกะรอยโทรศัพท์มือถือ ตอนนี้เราไม่ได้มีแค่ชื่อ แต่เรามีภาพที่ชัดเจนของคนร้ายทุกคนแล้ว หลังจากที่เราได้หมายจับผู้ต้องหาครบทั้งทีม ปฏิบัติการปิดเกมก็เริ่มต้นขึ้น เราใช้เวลาเพียงไม่นานในการระบุแหล่งกบดานของ Bang Fat และพรรคพวก ซึ่งกระจายตัวกันอยู่ในหลายพื้นที่ ทั้งจังหวัดภูเก็ต พังงา และระนอง วันที่ 15 ถึง 16 กรกฎาคม พศ 2560 นี่คือเวลาเพียง 5 วันหลังเกิดเหตุ ทีมปฏิบัติการพิเศษจากกองปราบปราม และตำรวจภูธรภาค 8 ได้ถูกส่งลงไปในทุกพื้นที่เป้าหมาย พร้อมกัน เป้าหมายหลักของเราคือ Bang Fat ซึ่งเราสืบทราบว่าเขาได้หลบหนีไปซ่อนตัวอยู่ที่บ้านเพื่อนในจังหวัดภูเก็ต ทีมคอมมานโดได้เข้าปิดล้อมบ้านเป้าหมายอย่างเงียบเชียบในตอนเช้ามืด เมื่อได้เวลาปฏิบัติการก็เริ่มต้นขึ้น ทีมจู่โจมได้บุกเข้าไปในบ้าน และสามารถเข้าควบคุมตัว Bang Fat ได้ โดยที่เขาไม่ทันได้ตั้งตัวหรือต่อสู้ขัดขืน ทีมอื่นๆ ก็ได้เข้าจับกุมผู้ร่วมขบวนการทั้งหมดได้ในพื้นที่ต่างๆ ปฏิบัติการพลิกแผ่นดินล่าที่ใช้เวลาเพียง 5 วัน ได้สิ้นสุดลงแล้ว เราสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ครบทั้งทีม กลุ่มคนร้ายที่เคยก่อเหตุอย่างโหดเหี้ยม บัดนี้ได้สิ้นฤทธิ์และอยู่ในกำมือของตำรวจ แต่การจับกุมเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของกระบวนการยุติธรรม ภารกิจต่อไปคือการนำพวกเขาเข้าสู่ห้องสอบสวน เพื่อเค้นหาความจริงทั้งหมดจากปากของพวกเขาเอง
หลังจากที่ Bang Fat และพวกถูกควบคุมตัว พวกเขาก็ถูกนำตัวมาสอบสวนอย่างละเอียด และเมื่อจนมุมด้วยพยานหลักฐานที่แน่นหนา ในที่สุด Bang Fat ก็ยอมเปิดปากรับสารภาพ แต่คำสารภาพของเขากลับเต็มไปด้วยความเลือดเย็นที่น่าขนลุก ผมจะขอสรุปคำให้การของเขาจากสำนวนการสอบสวนครับ
ย้อนกลับไปก่อนเกิดเหตุ หลังจากที่ความขัดแย้งเรื่องที่ดินกับผู้ใหญ่บ้านวรยุทธ์มาถึงจุดแตกหัก และ Bang Fat เชื่อว่าตัวเองถูกลอบยิง ความแค้นของเขาก็สุกงอมเต็มที่ เขาตัดสินใจว่าการเจรจาได้จบลงแล้ว เหลือเพียงการชำระบัญชีเท่านั้น เขาเริ่มรวบรวมทีมงานที่ไว้ใจ ซึ่งไม่ใช่ใครอื่น แต่เป็นลูกน้องและเพื่อนฝูงในเครือข่ายนอกกฎหมายของเขาเอง แต่ละคนถูกเลือกมาเพื่อทำหน้าที่เฉพาะ บางคนเชี่ยวชาญเรื่องการใช้อาวุธ บางคนชำนาญเส้นทางในพื้นที่ และบางคนก็แค่ภักดี และพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อเงินและนายของตัวเอง เขาจัดหาชุดลายพรางคล้ายทหาร เพื่อสร้างความน่าเกรงขาม และทำให้เหยื่อสับสน เขาจัดหาอาวุธปืน และวางแผนเส้นทางการเข้าและออกที่เกิดเหตุอย่างละเอียด นี่ไม่ใช่การกระทำที่เกิดจากอารมณ์ชั่ววูบ แต่มันคือปฏิบัติการที่ถูกวางแผนมาอย่างดี
เขาอ้างว่าเป้าหมายที่แท้จริงของเขาคือผู้ใหญ่บ้านวรยุทธ์และภรรยาเท่านั้น เนื่องจากความขัดแย้งเรื่องที่ดินที่ถูกหักหลัง เขาไม่ได้มีความตั้งใจจะฆ่าคนอื่น แต่เมื่อบุกเข้าไปในบ้าน และพบว่ามีคนอยู่มากกว่าที่คาดคิด รวมถึงมีเด็กอยู่ด้วย แผนของเขาก็เปลี่ยนไป ตอนแรกก็จะเอาแค่สองคนผัวเมีย แต่พอทำไปแล้ว มันต้องเก็บให้หมด ถ้าเหลือไว้ เดี๋ยวก็เป็นพยานมัดตัวเรา เด็กก็เหมือนกัน ถ้าปล่อยไว้ โตขึ้นมา มันก็จำหน้าได้ ก็ต้องเอาออกให้หมด คำให้การของเขาแสดงให้เห็นถึงความอำมหิตอย่างถึงที่สุด การฆ่าเด็ก3คนสำหรับเขาแล้วเป็นเพียงการกำจัดพยานเท่านั้น เขายังได้สารภาพถึงแผนการจัดฉาก ว่าตั้งใจจะนำปืนใส่มือของผู้ใหญ่บ้าน เพื่อสร้างเรื่องราวให้ดูเหมือนว่าผู้ใหญ่บ้านเกิดความเครียดเรื่องหนี้สิน จนคลุ้มคลั่งฆ่าล้างครัว แล้วจึงฆ่าตัวตายตาม เป็นแผนการที่ถูกคิดขึ้นมา เพื่อป้ายความผิดทั้งหมดให้กับคนที่ตายไปแล้ว คำสารภาพของ Bang Fat ได้ปิดทุกช่องโหว่ของคดี และได้เปิดโปงความจริงทั้งหมดที่เกิดขึ้นในคืนนั้น ตอนนี้หน้าที่ของตำรวจได้สิ้นสุดลงแล้ว เหลือเพียงหน้าที่ของกระบวนการยุติธรรม สำนวนการสืบสวนทั้งหมด ถูกรวบรวมและส่งฟ้องต่อศาล คดีนี้เข้าสู่กระบวนการพิจารณา และด้วยพยานหลักฐานที่แน่นหนา ทั้งจากผู้รอดชีวิต คำสารภาพของผู้ต้องหาเอง และหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ ในที่สุด ศาลฎีกาก็ได้มีคำพิพากษาสูงสุด ศาลตัดสินลงโทษ ประหารชีวิต Bang Fat และพวกรวม 6 คน ส่วนผู้ต้องหาหญิงอีก3คนถูกตัดสินจำคุก เป็นการลงโทษที่สาสมกับความโหดเหี้ยมที่พวกเขาก่อขึ้น มันคือโศกนาฏกรรมที่เกิดจากความโลภในที่ดินผืนเดียว ที่บานปลายกลายเป็นความแค้น และจบลงด้วยการทำลายล้างชีวิตผู้บริสุทธิ์ถึง 8 ชีวิต ไม่มีอาชญากรรมใดที่สมบูรณ์แบบ และไม่มีฆาตกรคนไหนที่จะหนีความยุติธรรมไปได้ตลอดกาล ขอบคุณที่ร่วมติดตามการสืบสวนที่น่าสะเทือนใจนี้ มาจนถึงบทสรุป สวัสดีครับ